สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านป่าสะแบงตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันนี้พามาชมหนัง ชื่อดั้งเดิมนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับลำดวนภาพยนตร์คลิปลำดวนเลยครั้งแรกนะครับตามมา50 กิโลถึง ตำบลซำนี่แหละครับจากอุทุมพรพิสัยนะครับอยาก ชมโฉมของลำดวนวันนี้เฮียตีบอกว่าวางลำโพงไม่ได้นะเพราะว่าพื้นที่ไม่ได้นะครับก็เลยได้ประมาณนี้นะครับนี่คือรถ ยุคนั้นเลยยุค90ยุค80ที่ลำดวน ยุคนั้นเลยนะครับหนังของคนศรีสะเกษอีกหน่วยนะครับ เป็นตำนานอีกหน่วยที่ยังคงคู่กับคนศรีสะเกษในปัจจุบันเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนเนาะระบบเครื่องเสียงแล้วก็เมื่อกี้เจอเจนะแต่ว่ากลับไปพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทีมงานของลำดวนด้านบนนะครับ นี่เป็นรถดั้งเดิมเลยนะครับในยุค 90 เลยนะครับนี่ ลำดวนภาพยนตร์เป็นครั้งแรกที่ได้นิคมออนทัวร์ได้มา ทำคลิปนะครับให้กับลำดวนภาพยนตร์นะครับ นู่นนะครับป้ายไฟมาตามสัญญาขวัญใจขาแดนลำดวนนะครับมูวี่ดิจิตอลศรีสะเกษนะครับอ่านป้ายให้เลยนะครับกราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพทุกท่านที่มอบความไว้วางใจ ให้กับลำดวนมารับใช้นะครับให้ลำดวนมารับใช้ ครับบรรยากาศนะครับ แฟนยุค 90 น่าจะคุ้นกันดีนะครับฉายอยู่ ช่วงในอำเภอเมืองนะครับเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่ในเมืองศรีสะเกษนี่แหละครับแต่ทีมงานกำลัง ตั้งไฟนะครับเดี๋ยวถามทีมงานนะครับ ทีมงานครับวันนี้จอกี่เมตรครับนี่
วันนี้ลง 12 เมตรครับผม
ใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
ใหญ่สุด 16 เมตรครับ
16 เมตรโอ้นี่นะครับ12 เมตรนะครับวันนี้พื้นที่จำกัดนะครับดูการวางลำโพงก็รู้นะครับ วันนี้มาไม่ไกลมากจากเมือง10 กว่ากิโลนะครับ ทีมงานกำลังพร้อมหรือยังครับนี่ยังไม่พร้อม
ก็เดี๋ยวรอต่อไฟอีก
อ๋ออันนี้ใช้ไฟบ้านอยู่ใช่ไหมวันนี้
ครับใช้ไฟบ้านอยู่ครับ
ครับครับ นี่ครับ ทีมงานของลำดวนนะครับฉายในรถนะครับนี่แบบเดิมจอ12 เมตรนะครับ เอาละครับ บรรยากาศหัวค่ำนะครับตอนนี้ก็คือติดตั้งอุปกรณ์เสร็จรอเทสเสียงนะครับ เดี๋ยวก็ฟังเสียงจากลำดวนนะครับ เป็นบรรยากาศ รวมๆนะครับวันนี้ได้มาถ่ายทำคลิปลำดวนก็อยากให้ เห็นถึงบรรยากาศหนัง ของศรีสะเกษอีกหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นตำนานอีกหน่วยเหมือนกันนะครับหลายปีนะครับยืนหยัดอยู่ในวงการหนังกลางแปลงนะครับ บริหารงานโดยเฮียตีนะครับ แกไม่ได้มานะวันนี้ผม โทรไปถามแกเดี๋ยวจะไปลองเสียงอยู่แต่ก็กลับไปแล้วนะครับอยู่กับทีมงานนะครับ บรรยากาศนะครับ หนังกลางแปลงนะครับงาน ฌาปนกิจนะครับวันนี้ นี่คือ เครื่องเสียงของลำดวนภาพยนตร์นะครับ จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราขึ้นมาให้เห็นถึงบรรยากาศหนังกลางแปลง ชุดดั้งเดิมเลยไหมนี่ครับชุดดั้งเดิมไหมครับนี่ ไอ้ power โอ้โหนะครับ เรียกว่า ของ คู่กับบริการลำดวนนะครับนี่ครับ วันนี้เราได้มาเห็นหนังกลางแปลงชื่อเก่าแก่ของศรีสะเกษนะครับ ฉายสอดแจ้งนะครับวันนี้ มากับลำดวนหรือเปล่าจ๊ะเจ้าของลำดวนหรือเปล่า ว้าย <laughs> ใครเป็นเจ้าของลำดวนคะ ว้าวพ่ออยู่ข้างบนใช่ไหม อ้าว <laughs> กลับแล้วโอ้นะครับ คือพ่อเป็นหลานเฮียตีนะครับวันนี้สัมภาษณ์หลานเฮียตีเลยอ่ะนี่คืออะไรนะเขาเรียก จะ
ไม่ใช่ต้นหนาวครับ
มะนาวโอ้
หนาว
หนาว
ต้นหนาวครับ
ต้นหนาว โอ้เคย มาดูทุกครั้งเลยเหรอหนังกลางแปลง
ใช้ที่ไหนนุกก็ไปทุกครั้ง
ฉายที่ไหนก็ไปทุกครั้ง
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้นะครับหนูมาด้วยหรือเปล่า
มาค่ะ
นี่ชื่ออะไรนะ
กันตา
กันตามาทุกครั้งเหมือนกันโอ้นี่คือ หลานของนี่แหละโทรไปรับหลานอยู่ไปรับหลานอยู่ <laughs> สองคนเองนะครับเรียกอะไรนะเฮียตีแกก็เพาะรุ่นใหม่ๆไว้นะครับให้อยู่คู่ลำดวนภาพยนตร์นะครับ สุดยอดนะครับวันนี้ได้มา อะไรนะเห็นบรรยากาศของการฉายหนังกลางแปลงใกล้เมืองศรีสะเกษนะครับ10 กว่ากิโลได้มาตรงนี้นะครับเอาละครับเราเจอเจ้าของ ลำดวนนะครับภาพยนตร์เป็นลูกสาวเฮียตีนะครับสวัสดีครับ
มาถ่าย สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับลำดวนนี้ประมาณกี่ปีครับก่อตั้งมา
พ่อสร้างมาตั้งแต่ปี37ค่ะ
ปี2537โอ้ก็เท่าไหร่30
ค่ะ 37ตอนนี้มัน 67 30 30ได้แล้วค่ะ
67 30 โอ้ก็ถือว่าเป็นหนังเก่าแก่ของศรีสะเกษ
แกเริ่มต้นมาตั้งแต่เป็นลูกน้องพงศธร
โอ้เกิดจากพงศธร
ค่ะเป็นลูกน้องพงศธรแล้วก็ก่อร่างสร้างตัวทีละนิด ค่อยๆทำเอาจากที่ไม่มีเลย
ครับ
พ่อเป็นข้าราชการที่ชลประทานค่ะ
โอ
แล้วก็อาศัยตอนเลิกงานไปเหมือนหนูเป็นครูหนูก็มาช่วยพ่อตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
้ ครับครับแต่นี่ ไม่ใช่จากหนังกลางแปลงเลยที่ส่งเราเป็นครูได้ ตรงนี้ด้วยไหม
เป็นส่วนถามว่าหนังกลางแปลงตรงนี้ทำให้มีบ้านเป็นหลังมีรถเป็นคันนะคะ
โอ้ตั้งแต่ยุคก่อนนะ
ใช่ค่ะเขาค่อนข้างจะทำให้บ้านเราอยู่ดีกินดีได้อยู่
โอ้ โอ้แต่ก่อนนะ
ค่ะแต่ก่อน
แต่นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงโควิด
ตลาดหนัง
นี่ก็ถือว่า หนักมากจนถึงขั้นเกือบถึงขั้นว่าเกือบเจ๊งไปได้แต่โชคดีตรงที่รถคันนี้ไม่มีงวด
อืม
เขาก็เลยยืนจอดอยู่บ้านโดยที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรก็
อืม ครับ
พ่อก็เกือบขายทิ้งค่ะ
30 ปีโอ้ก็คือว่าแต่ก่อนมัน
มันก่อนหน้านี้อยู่ค่ะแต่ว่าเป็นชิ้นเป็นอย่างนี้เลย
อืม
ก็ตั้งแต่ปี37เห็นพ่อบอกนะคะ
37 ครับ
คือตอนนั้นหนูไม่ได้อยู่กับพ่อ
โอ
หนูไปเรีย้นอยู่ขอนแก่นกับอา
ครับ
แต่พ่อเขาก็ทำมาตลอดทำแบบ ผวาดพะวงเพราะว่าได้ยินข่าวสมัยแต่ก่อน999ฟิล์มโดนลูกน้องขึ้น อาคารแล้วลูกสาว
มีข่าวไม่ดีข่าวทางลบ
เกิด ใช่แกก็เหมือนแบบ
อืม ท้อท้อท้อเพราะว่ามีลูกสาวมีลูกสาว
สองจิตสองใช่ใช่ค่ะเพราะมีลูกสาว ทีนี้ก็มาช่วงที่ขาลงแล้วพ่อเหมือนพ่อท้อค่ะเหมือนพ่อท้อ
ขาลงนี่ประมาณกี่ปีครับไอ้ปีพศเท่าไหร่ครับ
ช่วงหลังโควิดเนี่ยค่ะ
โอ้หลังโควิด
มัน drop งาน
เอาก็แสดงว่าไม่นานนี่63
หนัง
62 63
ใช่ค่ะช่วงสาม
โอ้ แต่ตลอดมาที่ปี37มาก็ตลอดเลยใช่ไหมมีงานต่อเนื่องต่อเนื่องมาเลยหรือว่า
มีงานมาเป็นเพราะโควิดอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้ตรงนั้นก็มีฉายมาเรื่อยๆฉายมาเรื่อยๆไม่ได้หายไปไหนนะ
หนังกลางแปลงไม่ได้หายไปนะหนังกลางแปลงในศรีสะเกษหลายบริการ
อ๋อ อืม
หยุดไปเลยนะคะ
อืม
คือเจ๊งเลยเอาง่ายๆ
ครับครับครับ
แล้วก็คือลูกน้องเขาก็ต้องหาเช้ากินค่ำเราก็ต้องดูแลเขาก็
ครับครับเขาต้องมันไม่มีงานทุกวันเขาก็ต้องไปหาทำอย่างอื่น
ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้พ่อที่แรกพ่อตัดสินใจขายแล้ว
อืม ขายหน่วยนี้
ใช่ค่ะหนูก็เลยบอกว่า
อ๋อ
อย่าขาย ตัวเองชอบ
อ๋อ ครับครับโอ้ชอบเหมือนกัน
ค่ะตัวเองชอบมาเปิดเพลงชอบมาเปิดเพลงชอบแบบนี้
เป็นลูกสาวเฮียตียังชอบ อืม ครับ
ก็บอกพ่อว่าตอนที่มันจะเจ๊งก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวจะยอม นอนน้อยหน่อย เหนื่อยมากขึ้นหน่อยเพราะตัวเองมีลูกน้อย2
อ๋อ อ๋อ
คนค่ะ
ครับโอ้
ที่ตาช่วยเลี้ยงคนเดียว
สุดยอด
แต่ก็ มันชอบอ่ะพี่แต่มันเป็นระบบมันโชคดีที่มันเป็นระบบดิจิตอล
ครับ อ๋อไม่เหมือนฟิล์มแต่ก่อนนะ
ใช่ถ้าเป็นฟิล์มแต่ก่อนก็คือต้องเฝ้าตลอดทั้งคืน
เราทันฟิล์มไหม
ทันค่ะแต่
ได้ฉายหนังเป็นไหม
หนูทำไม่เป็นมีแต่พ่อทำเป็น
ฉายฟิล์ม อ๋อ อ๋อแต่ยุคดิจิตอลนี่ก็ง่ายเลย
สมัยก่อนหนูมีหน้าที่ไปขายตั๋วหนังสมัยล้อมผ้ามันมีล้อมผ้าใช่ค่ะ
อ๋อ ล้อมผ้าด้วยอ๋อ
หนูไปขายตั๋วหนังช่วยพ่อ
อืม
ตอนนั้นมันต้องเป็นลูกน้องผู้ชาย
ครับ
ที่มันเป็นเตาถ่านไงคะ
ครับ
แต่ถามว่าณวันนี้ถ้าเอามาทำเตาถ่านจะทำได้ไหมหนูก็ว่าหนูทำได้
ทำได้อยู่แต่ว่าไอตัวฟิล์มหรือว่าตัว
มันไม่มีแล้วค่ะ
มันไม่มีไงเพราะว่าหนังใหม่เขาไม่ได้ลงฟิล์มแล้ว
ใช่ค่ะเขาเลิกผลิตฟิล์มทีนี้ฟิล์มมันก็ไม่มีแล้วในย่านบ้านเรามันก็เลย
ครับ ครับ ครับผม
drop ใช่ค่ะ
มันหายาก มันมีแต่หนังเก่าเพราะว่าไอ
เพ ราะเป็นระบบดิจิตอลตัวเองก็ได้เป็นครูคอมพิวเตอร์
อ้าวเข้าล็อกเลยทีนี้
<laughs> สอนโรงเรียนศรีเกษวิไลค่ะ
อ๋ออยู่ที่ศรีเกษวิทยาลัยเป็นอาจารย์สอนนะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับจากงานครูก็ยังมาลุยหนังกลางแปลงก็ถือว่าสุดยอดนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ก็หนูเอางานตรงนี้ไปสอนนักเรียนด้วยเพราะมันสอนวิชาคอมพิวเตอร์
อืม ครับ ครับ
สอนเทคโนโลยีก็เอาป้ายไฟเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ป้ายไฟลำดวนไปสอนให้เด็กหัดทำ
อ๋อ
คือปัจจุบันนี้มันเป็นไฟแบบสำเร็จใช้ อุปกรณ์สำเร็จที่เรียกว่าเทคโนโลยีมาช่วยอย่างเดียว
อืม ครับครับอืม
ถ้าสมมุติว่ายุคเทคโนโลยีมันดับไปเด็กจะทำไม่เป็นเลยหนูก็พาแกะ
อืม อืม
ใช้รูปแบบดั้งเดิม
ครับ
กระดาษลังแกะตัวหนังสือ
อืม
ออกแบบเองทำเองเด็กเขาก็มีความสุขค่ะ
ให้เด็กทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ต่อ
แล้วเคยพาเด็กมาดูงานไหม ในลักษณะของการฉาย
สองคนค่ะลูกศิษย์เสื้อแดงกับเสื้อดำส้ม
อ๋อเป็นลูกศิษย์ที่มาจากโรงเรียน
ศรีเกตวิไลค่ะอันนี้เป็นคอนวอยที่เรียกว่าลูกศิษย์ที่เรียกว่าผู้ปกครองยอมให้มา
อ๋อ โอ้
ต้องขอบคุณผู้ปกครองที่ไว้ใจให้มากับ บริการเราเพราะว่างานโหดนะคะ
เขาเอาหนักอยู่พอสมควรครับ
งานโหดงานโหด
แต่ผมก็ดีใจนะวันนี้ได้รู้จากตัวตนของลำดวนเพราะว่าผมไม่มีโอกาสได้ไปฉายที่ใกล้บ้านผมนะ
แต่ ค่ะ
ผมก็ตามมา50กิโลเมตรอ่ะผมตามมาหาลำดวนวันนี้เพราะว่าอยากเปิดตัวให้กับแฟนหนังกลางแปลงเก่าๆเขาได้เห็นถึงบรรยากาศของลำดวนคิดถึงเฮียตี
ค่ะหนู ค่ะ
แล้วเขาได้เห็นบรรยากาศนี้แล้วก็ พบกับผู้บริหารรุ่น2ที่ว่าตัวตนก็ฝากไว้ด้วยลำดวน
ค่ะ
ของศรีสะเกษเป็นหนังเก่าแก่30กว่าปีเรียกว่าเป็นตำนานอีกหน่วยหนึ่งของศรีสะเกษฝากไว้ด้วยนะครับมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับกับหน่วยนี้ครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่นะคะที่
ครับ
วันนี้ได้มาตรงจุดนี้
ครับ
คือหนูก็พยายามสานต่อให้พ่อให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
ครับฝากแฟนหนังให้กับทางช่องนิคมออนทัวร์ด้วยครับ
ค่ะถ้ายังไงก็ ฝากแฟนเพจ ทีมงานลำดวนภาพยนตร์ต้องบอกว่าในเพจลำดวนภาพยนตร์เนี่ยบางทีเจอข้อความที่แฟนเพจโพสต์มาบางท่านโพสต์มาค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจหนักหน่อยแต่ก็มีคนมาปิดท้ายให้แบบยิ้มออกสู้ต่ออย่างเงี้ยค่ะฝากขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ยังรักทีมงานเราอยู่นะคะแต่อยากติดต่อหนังกลางแปลงก็สามารถทักมาใน
อืม อื ม อื ม
Facebook ลำดวนภาพยนตร์ได้ค่ะหนูเป็นแอดมินเอง
แล้วก็โทรครับ
0819995664 เบอร์นี้เบอร์เดิมค่ะเบอร์พ่อเฮียตี
แอดมินจะทักไปตอบช้าหน่อยนะแต่ถ้าเบอร์โทรน่าจะเร็วอยู่เพราะว่าแอดมินก็นอน
ใช่ใช่ ไม่ใช่ค่ะหนูใช้2เฟซหนูมีเฟซหลักตัวหนึ่งของหนู
อ๋อ
ซึ่งหนูต้องมาสลับโปรกับเพจ
อ๋อครับ
แต่ว่าพอมันเด้งขึ้นถ้าหนูติดงานหนูจะตอบช้า แต่ถ้าไม่ติดงานหนูเห็นหนูก็จะตอบเลย
อืม ครับครับ
ค่ะประมาณนี้
อัน
อย่างมาอย่างเงี้ยพี่ทักมาอย่างเงี้ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยหนูไม่ได้เปิดดู
ครับก็ต้องเผื่อไว้เผื่อ
ค่ะค่ะ
ลูกค้าไว้เนาะเผื่อ
ก็มีบอกเพจส่วนตัวตัวเองในเฟซอยู่เผื่ออยาก
อ๋อครับแชร์เข้าไปอยู่ใช่ไหม
แชร์เข้าไปอยู่ค่ะหรืออยากติดต่อง่ายๆก็โรงเรียนศรีเกษวิทยาลัยเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
ครับ ก็เข้าไปติดต่อทางตรงนั้นได้
ได้ค่ะไม่ต้องติดต่อนางก็ได้เรื่องเรียนก็ติดต่อได้ยินดีแก้ปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ้าผมไม่รู้มีหลานฝากได้หรือเปล่าเนี่ย
ฝากเข้าเรียนฝากไม่ได้ค่ะแต่ฝากเรียนให้มีความรู้อ่ะยินดีค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับอันนี้อันหยอกล้อกันเล่นนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> สำหรับเป็นกันเองนะครับลำดวนก็ติดต่อไปหากใครสนใจในเรื่องหนังกลางแปลงนะไปสมโภชในงานต่างๆนะขึ้นบ้านใหม่งานบวชหรือว่า
ได้ทุกงานค่ะ
แก้บน
ได้หมดค่ะ
อัฐะ
อยากมีทีมถ่ายภาพที่เป็นชุดทีมจากน้องฝึกสอนนักศึกษาฝึกประสบการณ์ก็มีให้ทั้งชุดนะคะมีโดรนถ่ายระยะ
อืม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  โอ
ระบบ
้
อะไรล่ะโดรนไร้เครื่องบินไร้คนขับอะค่ะ
ครับครับนี่คืออีกมิติหนึ่งของลำดวนภาพยนตร์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครูเก๋นะครับขอบคุณคุณครูเก๋นะครับที่มาให้รู้จักตัวตนของลำดวนภาพยนตร์รุ่น2นะครับ
โอเคค่ะน้องเกณฑ์นะคะ
จองบุ๊กกันได้ครับกับลำดวนภาพยนตร์ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับดีครับนี่คือ FC ผมนะครับมาทักผมก่อนเลย เป็นทีมงานของลำดวนภาพยนตร์ครับบ๊ายบายครับพี่ไฟมายังครับ โอ้ยังต่อไฟอยู่ครับครับ ครับอีกหน่วยของศรีสะเกษนะครับสำหรับลำดวนภาพยนตร์นี่คือบรรยากาศในงานนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ